ครับ การวันนี้ครับ เพียน เพียนไซนี้ปนิน คางดำด้วยครับ หมอคางดำครับ ตัวใหญ่มาก บรรยากาศดีๆ นี่ครับเหยื่อเต็มเลยครับ ใช้วันนี้นะครับ ตัวนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องอะไรครับ
ป๋อง ฟิชชิ่ง Channel ครับวันนี้
นี่อยู่หมายคลองบางปลา
คลองบางปลาเช่นเดิมครับ
ไปดูที่
มาดูกันครับ ดูผลงานวันนี้
เหลืออะไรครับ
อ่าหนึ่งเดียวครับ รำบ่มหัวตาลวันนี้ แล้วก็มี หนึ่งเดียว
ลูกยอ
ลูกยอครับวันนี้พร้อมด้วย
น้ำหมักอะไรครับ
น้ำหมักลูกยอครับวันนี้ลูกยอล้วนๆลูกยอล้วนๆครับวันนี้
ลูกยอไม่ได้ใช้นานเลยเนาะ ลูกยอล้วนๆ
มาครับมา มาครับวันนี้
ผสมกัน
อืม ครึ่งหนึ่งครับ
ครึ่งหนึ่ง กับลูกยอครึ่งหนึ่งไหนโชว์หน่อยครับ
ครับลูกยอ
โชว์ด้วยครับ
หมดเลยครับ
หมดเลย
เลยครับวันนี้
เฮ้ย
กิโลครึ่งครับ
วันนี้ ชิ้นเกี่ยวมีอะไรบ้างครับ
เดี๋ยว
มีกุ้งเม็ดโฟม
มีกุ้งมีโฟม นี่ครับ
นี่ครับไหนโชว์หน่อยครับ หมักลูกยอ
มาครับวันนี้
ใส่เยอะไหมครับไม่ต้อง
เยอะเลยครับเต็มที่เลยครับ
<laughs>
ของเรา ซื้อ
ไม่ไม่เปลือง
ไม่เปลืองครับไม่หวงครับเราไม่หวงครับ
หมดเลยใช่ไหมครับ
เต็มที่ครับผม
กับเหยื่อเท่าไหร่โลครึ่ง
ของดีมัน
อันนี้ครับผมของดีบอกต่อครับ
อืม
เลย คือ เหนียวพอไหมครับ
นะดูครับ
เน้น
เดี๋ยวนะ
ได้แล้วนะ ประกอบเบ็ดกันครับเปิดแล้ว
ยังไงนะ เชือกกระป๋องไป
มาแล้วครับนะนะ แต้มสองครับ ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียน ใสสวยครับ ครับ หมอคางดำครับ ตัวใหญ่มากเลย ครับผม อันนี้หมายที่สองครับไหนดูหมายหน่อยครับ หมายที่สองครับผม ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ
เฮ้ยใหญ่ขึ้นเรื่อยเลยเนี่ย
อ่ะสองตัวด้วย มาเป็นฝูงแน่เลยเนี่ย
สองตัวติดครับ และ การวันนี้ครับ ตะเพียน เพียนไซนี่กับปลานิน อีกคางดำด้วยครับ
ป๋ามาแล้วนะ ช่องพี่ป๋องอ่ะ ป๋ามาแล้ว
ขอบคุณที่รับชมมาถึงจุดนี้ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ